สวัสดีพี่ๆนาข้าวค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับน้องวิว
วันนี้นะคะเราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะคะ เป็นผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์ N คีเลตและ K คีเลตข้าวของเรานะคะ ค่ะอาจารย์มีพี่ๆเนี่ยสอบถามเข้ามาหลายคนเลยว่าคีเลตข้าวเนี่ยคืออะไรคะแล้วมันจำเป็นกับนาข้าวอย่างไร
ก็เลยเราต้องเข้าใจคีเลตก่อนเนาะคำว่าคีเลตเนี่ยก็คือ chelation คือปฏิกิริยาของการหุ้มธาตุอาหารแล้วให้พืชได้กินเต็มที่เนาะพืชได้กินเข้าไป 100% นาข้าวก็เช่นเดียวกัน ข้าวเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวของมันก็คือการปลูกข้าวเนี่ยมันจะปลูกในพื้นที่ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง การใช้คีเลตเนี่ยก็คือการหุ้มธาตุอาหารเพื่อให้ส่งผ่านเข้าไปที่ต้นข้าวและต้นข้าวได้รับประสิทธิภาพในการหุ้มธาตุอาหารเนี่ยเต็มๆนะครับ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนาะ สมมติตัวนี้คือแคลเซียม นะครับหรือแมกนีเซียม ที่เป็นธาตุรองเสริมนะครับสีแดงๆนี่แหละนะครับตัวแคลเซียมหรือแมกนีเซียมพวกนี้เวลาเราพ่นเข้าไปทางใบเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แคลเซียมพวกนี้จะเข้าทางปากใบหรือเข้าทางใบอย่างที่เรารู้จักกันเนาะนะครับการที่จะวิ่งผ่านแล้วเข้าไปทางใบปุ๊บเนี่ยตัวแคลเซียมเนี่ยอาจจะไปจับกับออกซิเจนกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์แมกนีเซียมออกไซด์ พืชก็ไม่ได้กินละ
อืมค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ การใช้คีเลตคือการหุ้มธาตุอาหารพวกนี้ไว้ นะครับสีดำๆที่อยู่รอบๆโครงทั้งหมดเนี่ยก็คือในส่วนของอะมิโน ซึ่งเราใช้หุ้มธาตุอาหารทั้งหมด พอมันเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับธาตุอาหารพวกนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนสถานะน้องวิวพอเข้าไปในใบข้าวปากใบของข้าวเสร็จปุ๊บ อะมิโนพวกนี้ก็เป็นอาหารของข้าวก็จะทำให้ใบเขียวสดใสนะครับตัวแคลเซียมแมกนีเซียมที่เราจะใช้มันก็เข้าไปได้เต็มที่ 100%
อืม
นะครับทำให้เวลาใช้คีเลตเนี่ยธาตุอาหารมันเข้าไปในปากใบของข้าวได้เต็มร้อยผิดกันนะครับหากถ้าเกษตรกรไปซื้อแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะไรพวกนี้มาใส่มันไม่มีตัวห่อหุ้มที่เป็น body แบบนี้
ค่ะ
มันก็จะเข้าได้แค่ 15-20%
ก็คือตกค้างอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะเข้าไม่หมด
ใช่ครับ จะสังเกตว่าพวกนี้ถ้ามันเข้าไม่หมด มันก็จะทำให้ใบเป็นคราบๆบางๆอยู่น้องวิว
ที่เขาเห็นเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแสดงว่าเวลาเราทำเนี่ยมันก็เท่ากับ 5-6 ขวดของที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
ก็คือถ้าเราใช้คีเลตนะพืชก็จะได้กินมากขึ้นประมาณ5เท่าจากปกติ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้คือหลักการและทฤษฎีที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราเอามาใช้กับนาข้าวนั่นเองนะครับการใช้คีเลตทำไมอาจารย์ถึงแนะนำให้ใช้2ส่วนนาข้าวมันมีความเฉพาะของมันหนึ่งเราต้องสร้างกอ นะครับยิ่งกอใหญ่นะครับยิ่งสมบูรณ์มากเท่าไหร่ยิ่งหาอาหารได้ดีเท่าไหร่มันจะส่งผลถึงรวงข้าวที่เราใช้เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเราจะต้องไปเน้นที่การแตกกอนะครับการสะสมอาหารให้ได้มากที่สุดนะครับในช่วงแรกผมเลยแนะนำในส่วนของการใช้งานที่เป็น N คีเลตซึ่งตัวนี้จะออกแบบมาเฉพาะสำหรับนาข้าวเพื่อให้ใช้ในช่วงแรกๆที่ต้องการสร้างกอ
ค่ะ
แตกกอนะครับความเขียวต่างๆส่วนช่วงหลังๆเราต้องการรวงที่มีคุณภาพ
รวง ค่ะ
เราต้องการน้ำหนักน้องวิวเพราะฉะนั้นพอเราต้องการจริงๆปุ๊บเนี่ยในส่วนของตัว K ซึ่งจะเป็นตัวที่ส่งเสริมการดูดซึมโพแทสเซียมในดินขึ้นมาทำให้รวงข้าวมีคุณภาพมีน้ำหนักก็จะเป็นในช่วงของหลังจากที่ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วนะครับรวงข้าวโผล่แล้วก็เริ่มใช้ K คีเลต นะครับซึ่งการใช้คีเลตเนี่ยนะครับขวดเดียวเอาอยู่ลดต้นทุนปุ๋ยนะครับลดต้นทุนฮอร์โมนนะครับทุกอย่างและสำคัญก็คือการเพิ่มผลผลิตที่เห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ถูกต้องครับถูกต้องจากงานวิจัยเราพบว่าลดต้นทุนไปอย่างน้อย 5% เพิ่มผลผลิตอย่างน้อย 17% รวมกันแล้ว 20 กว่าเปอร์เซ็นต์จะทำให้เกษตรกรได้เงินคืนกลับมาประมาณ 1,500 ถึง 1,700 บาทถ้าขายราคาปัจจุบันนะครับน้องวิวที่ราคาตกๆเนี้ยเราจะได้คืนกลับมาประมาณ
ค่ะ
1,500 ถึง 1,700 ต่อไร่ ซึ่งเยอะนะครับ
เดี๋ยวน้องขอสรุปนะคะ N คีเลตนะคะเป็นสูตรที่ใช้ในช่วงแรกใช่ไหมคะจะเป็นแตกกอ
แต่กอ ครับ
ใหญ่ใบเขียวสะสมอาหาร
ถูกต้องถูกต้อง
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอข้าวเริ่มตั้งท้องเราจะใช้เป็นตัว K คีเลตใช่ไหม
ถูกต้อง
ตัวนี้จะช่วย
รับรวง
รับรวงเมล็ดแต่ข้าวเต็มเมล็ด
ครับ ถูกต้อง
ไม่ลีบไม่ร่วงง่ายค่ะ
นะครับ สะสมแป้งสะสมน้ำตาล
เดี๋ยวสุดท้ายนะคะขอให้อาจารย์เนี่ยฝากถึงพี่ๆนาข้าวหน่อยค่ะให้เปิดใจใช้นวัตกรรมคีเลตค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยอย่างที่บอกเนาะถ้าความเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆเนี่ยนะครับของเกษตรกรชาวนาโดยเฉพาะนาข้าวบ้านเราเนี่ยในความใหม่จริงๆปุ๊บเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกษตรกรไม่เปิดใจนะครับเนาะมันก็จะทำให้การผลิตในส่วนของข้าวมันก็จะทำแบบเดิมๆซ้ำเดิมๆเรื่อยๆนะครับหากเปิดใจปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าพอมันลดต้นทุนหรือทำอะไรได้จริงปุ๊บเนี่ยความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศนะครับทุกวันนี้เราส่งออกข้าวลดลงลดลงเรื่อยๆน้องวิว
ค่ะ
สาเหตุเนื่องจากปริมาณข้าวต่อไร่ที่เราได้มันก็ลดลงต้นทุนเราก็สูงความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติเราน้อยลงเพราะฉะนั้นนวัตกรรมเท่านั้นที่จะมาช่วยเกษตรกรนะครับแล้วก็ช่วยได้ทันทีด้วย
ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยได้ทันทีเป็นพวกเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่สิ่งที่พี่ๆสามารถทำได้ตอนนี้เลยก็คือการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วยคีเลตข้าวนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถทักมาที่เพจฟาร์มสุขการเกษตรสีเขียวหรือว่าโทรเบอร์ที่ทิ้งไว้ในคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะจะมีข้อมูลดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ